เอาละครับ เรามาเจอกันในกิจกรรมพิเศษของเรานะครับ คือกิจกรรมจัดสวนขวดโหลนะครับ อุปกรณ์ที่ครูมีให้นะครับ ก็คือเป็นชุดนะ ที่ครูมีให้ก็คือคุณต้องซื้อนะครับ นะครับ ในชุดจะมีอะไรบ้างนะครับ จะมีโหล ได้มอสนะครับ ได้ดินปลูก ได้หินโรยหน้าเป็นหินเกล็ดขนาดเล็กนะครับ แล้วก็อันนี้หินภูเขาไฟนะครับ แล้วก็ที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับ ที่อยู่ในเซตนี้นะครับ ก็คือต้นไม้อ้าวต้นไม้ไปไหนแล้วอ๋อต้นไม้อยู่นี่นะครับ นี่เลยนะครับ ใน1ชุดคุณจะได้ทั้งหมดเท่านี้ครับ
ว้าว
และอุปกรณ์ที่มีให้ยืมนะครับ ก็จะมีช้อน ไม้หนีบ แล้วก็นี่เลย ฟิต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 ฟอกกี้นะครับ เอาไว้ฉีด เดี๋ยวจะมาดูกันว่าฉีดยังไงนะครับ แล้วก็ที่จะขาดไม่ได้เลยที่เด็กๆชอบนะครับ ก็คือนี่เลยครับ แมวเหมียวนะครับ ก็มีวางจำหน่ายแยกนะครับ อยากได้ก็ซื้อนะครับ ก็จะมีตัวการ์ตูนปักด้วยนะครับตัวการ์ตูนปักก็ตัวละ5บาท10บาทนะครับ ขั้นตอนที่1ก็คือ เอาต้นไม้เนี่ยออกจากกระถางให้ได้ซะก่อนนะครับ วิธีการเอาออกเอานิ้วประคองแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นี่เลยเคาะเคาะ เอานิ้วประคองคว่ำลงแล้วก็เคาะนะครับ แล้วเขาก็จะออกมาอย่างนี้ ทีนี้เราก็จะ กลับด้านมาเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ขยุ่มดินออก เขี่ยเขี่ยดินออก ให้เหลือแค่ก้อนเล็กๆ แบบนี้นะครับ ก้อนเล็กๆแบบนี้ ไม่ใหญ่มาก นี่ก้อนประมาณนี้นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่2นะครับ ก็คือการใส่เราก็จะเปิดฝาโหลนะครับ หมับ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 แบบนี้ แล้วก็เอาต้นไม้ใส่ลงไปเลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลย เอาต้นไม้ใส่เข้าไป ด้วยวิธีการหนีบ เอาปากคีบที่เรามีให้ยืมนี่นะครับ หนีบต้นไม้ขึ้นมา เสร็จแล้วก็เอาใส่ลงไป แวบ วางไว้ในมุมที่เราชอบ เราชอบมุมไหนก็วางไว้มุมนั้น วางเอียงๆก็ได้ เฉียงๆก็ได้นะครับ ของครูวางประมาณมุมนี้แล้วกัน เอาอย่างนี้ เฉียงๆหน่อย กดๆลงไป กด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  จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ ถ้ามองเข้าไป อันนี้คือด้านหน้าที่เรามองเข้าไปนะครับ นี่จะมองเข้ามาแล้ว นี่ จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไป เราก็จะเริ่มใส่ดินปลูกแล้วนะครับ เอาดินปลูกมา เอาอันนี้วางไว้ก่อน ดินปลูกก็เปิดถุงแท็บได้เลยนะ เปิดถุงแท็บได้เลยแล้วก็ นี่จะอยู่ในถุงนะครับ ให้ใส่ประมาณสัก 3 ช้อน หรือตามความเหมาะสมนะครับ ใส่เข้าไปให้พอคุมรากให้พอท่วมรากก็พอนะครับ วิธีการใส่ตักอย่างนี้ ให้ได้ประมาณ 1 ช้อน 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็หยิบโหลขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เอาช้อนหย่อนลงไปลึกๆ แล้วค่อยเทนะครับ นี่แบบนี้แล้วก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์นะครับ ครั้งที่2 ช้อนที่2 จับโหลขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วก็ ใส่ลงไป นี่เลย เฮ้ย ของครู2ช้อนก็โอเคแล้วเนี่ย สวยแล้ว โอเคแล้ว พอ เห็นไหมครับ ตามความเหมาะสม <laughs> ที่เหลือเอากลับไปบ้านต่อได้ครับ เอากลับไปเล่นที่บ้านต่อนะครับ ดินเสร็จไปแล้ว ต่อไปนะครับ ถ้าดินเป็นดินแห้งแบบนี้ นี่ ถ้าเป็นดินแห้งแบบนี้ ก็ให้ฉีดฟอกกี้เข้าไปเล็กน้อยนะครับ ประมาณ 4-5 ครั้งนะครับ 1 โอ้โห ปรับก่อน 1 2 3 4 5 ให้ดินแบบว่ามีความหน้าดินนะครับ หน้าดินมีความเปียกเล็กน้อย โอเค เราฉีดเข้าไปประมาณ 5 ครั้งแล้ว ต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนการตกแต่งนะครับ อันต่อไปที่เราจะตกแต่งเลยคืออันนี้ครับ มอสของเราเป็นมอสไม้นะครับ นี่เลย แกะมอสออกมา ถ้าเกิดว่ามอสของใครแห้งนะครับ ถ้าเกิดมอสของใครแห้ง ให้เอาฟอกกี้เนี่ยฉีดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ ดูนะ สัก โอ้โห ฉีดแช่ๆให้ชุ่มๆเลย อย่างนี้ไปเลยเนี่ย ให้มอสเปียกๆไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาไม้หนีบเนี่ย หนีบมอสนะครับ หรือจะเอามอสเนี่ยเทลงมาบน โต๊ะก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยเอามาคัด อันนี้ มอสก้อนแรกของเรา ใส่ไปในจุดที่เราชอบเลยนะครับ จุดไหนอยากให้มีเขียวๆอยู่ก็โปะลงไป นี่เอาตรงนี้ คือมอสนี่แบ่งฉีกแบ่งได้นะ ถ้าเกิดก้อนนี้ใหญ่ไปนะครับ เราหักแบ่งได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะครับ มาเดี๋ยวหักให้ดูนะ นี่แบ่งแล้วเรียบร้อยอันนี้อยู่ไหนบ้าง อันนี้อยู่ตรงไหนใส่ลงไป เอาด้านที่เป็นสีน้ำตาล นะครับ แปะลงไปที่ดินนะครับ ส่วนด้านที่มีสีเขียวเนี่ยก็คือเอาแบบ ขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะครับ ใส่ไปเรื่อยๆโอ้โหเขาแยกกันเองโดยอัตโนมัตินะครับ เราไม่ได้ทำการแยกแต่อย่างใด แยกกันอีกแล้วนะครับ โอ้โหขยันแยกจริงๆเอาหาที่อยู่ให้เขาหน่อย ใส่เข้าไป ตรงนี้แล้วกัน นี่จิ้ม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 เล็กน้อย กดมอสเล็กน้อยด้วยนะครับ รากเขาจะได้ติดพื้นดิน คือประเด็นเลยนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเขามอสเขาเยอะไปเราก็ไม่ต้องใส่ทั้งหมดก็ได้นะครับ จะได้เหลือพื้นที่ไว้ตกแต่งอย่างอื่น อย่างเช่นตกแต่งด้วยหินภูเขาไฟแบบนี้นะครับ อันนี้ของครูคิดว่าครูน่าจะพอละมอสที่เหลือมอสที่เหลือทำยังไงดี ก็เก็บใส่ถุง เก็บใส่ถุงไว้เลยนะครับ เอาไปเล่นต่อที่บ้านครับ เก็บไว้ นี่ เดี๋ยวเท่านี้นะครับ เก็บไว้ เอาไปตรงนี้ก่อน นี่ ดินไปแล้ว มอสไปแล้ว ต่อไปหินครับ หินอันใหญ่ก่อนเลย นี่หินอันใหญ่ก่อน มา แกะหินออกมา แกะ ถุงซิปล็อกนะครับ แล้วก็ใส่หินลงไปในตามจุดที่เราต้องการเหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่ไปตรงซอกที่ยังไม่มีมอสนะครับ ตรงไหนมีมอสแล้วก็ไม่ต้องไปใส่ทับเขานะครับ ครูจะใส่หินเอาไว้ ถ้าหินอันใหญ่ๆก็จะเอาไว้ด้านหลัง นี่ ได้แล้ว1ก้อนนะครับ ก็จะมีก้อนที่แต่ละก้อนในขนาดไม่เท่ากันนะครับ จะมีเล็กใหญ่เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ก็ สลับสลับใส่กันไป มีตรงนี้อีก1ก้อน 2ก้อนกำลังดี ก้อนที่3เนี่ยไม่มีที่ไว้แล้วแหละ เอาแค่2ก้อนก็ได้นะครับ เราก็สามารถใส่หินตามความเหมาะสมได้นะครับ จะใส่2ก้อน จะใส่3ก้อน โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ครูไม่ชอบใส่เยอะนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะรกนะครับ จะรกรุงรัง ต่อไป เป็นหินเกล็ดหินเล็กนะครับ สีขาว บางชุดก็อาจจะได้สีเนื้อนะครับ สีนูด วิธีการใส่หินเนี่ย เหมือนกันกับ ตอนใส่ดินเลยนะครับ ก็เอาช้อนตัก แต่ว่า ตักไม่ต้องเยอะมาก ตักประมาณนี้ก็พอ ประมาณ เกือบครึ่งช้อน แล้วตอนใส่นะครับ ก็จะต้องยกโหลเหมือนเดิม แล้วก็เอาช้อนหย่อนลงไป เอาช้อนหย่อนลงไปลึกๆ พอจะถึงแล้วค่อยเทอย่างนี้นะครับ หินจะได้ไม่เป็นแบบเลอะต้นไม้นะ นี่ เราก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนมากเราจะเว้นพื้นที่ด้านหน้าเอาไว้ใส่หินนะครับ เพราะว่า จะได้เป็นพื้นที่เป็นสเปซว่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็นการจัดองค์ประกอบเล็กน้อยนะครับ การที่ เว้นพื้นที่ว่างเอาไว้เนี่ย จะทำให้ มีความรู้สึกสบายตานะครับ แล้วก็น่ามองด้วยนะครับ นี่เลย ของครูก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะครับ อ่ะแล้วหลังจากนี้ทำอะไรดี รดน้ำเพิ่มครับรดน้ำเพิ่มอีกประมาณ10 12 ทีแล้วกันนะ ฉีดเข้าไปอย่างนี้เลย ฉีดแบบเต็มที่เลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นี่ครับ ก็จะได้แบบนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็ตกแต่ง ด้วยตัวการ์ตูนปากหรือแมวนะครับอ่ะวันนี้ครูเลือกใช้แมวตัวนี้นะครับแมวส้มน้อยของเรานะ แมวตัวนี้ก็จะหมุน หัวได้นะครับอยากให้หัวหมุนไปทางไหนเดี๋ยวดูก่อน มุมนี้ แมวกำลังเดินอยู่ตรงนี้แล้วก็หันหน้าอย่างนี้ดีกว่าอ่ะโอเค ใช้ไม้หนีบเหมือนเดิม นี่หนีบอย่างนี้นะครับ หนีบอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปแวบ แวบ นี่แมวน้อยของเราก็จะลงไปอยู่ในโหลเรียบร้อยแล้วนะครับกดนิดนึงนะครับ เสร็จเรียบร้อย การจัดสวนขวดโหล ง่ายๆ by kruDin นะครับอ่ะนี่เลย ได้แล้ว
ว้า
อ่ะหลังจากนั้นก็ปิดฝาครับ
ว
ถือว่าเป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับแล้วก็การรดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะรดน้ำเมื่อแห้งสนิทเท่านั้นนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตอนเคลื่อนย้ายนะตอนเคลื่อนย้ายนะครับต้องระวังดีๆนะครับไม่งั้นจะกลายเป็นผัดกะเพราทันทีเลยนะครับก็ แมวต้นไม้ก็จะคลุกรวมกันนะครับกลายเป็นผัดกะเพรานั่นเองนะครับต้องระวังนะครับตอนเคลื่อนย้ายโอเค เรียบร้อยสำหรับงานนี้ เราก็ต้องขอตัวไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ